เพนพาเที่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่าย byใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนพามาเที่ยว street art นนทบุรีนะคะ อยู่ที่สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะคะ สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ค่ะ อยู่ฝั่งถนนราชพฤกษ์นะคะ ไม่ใช่ฝั่งอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ แต่อยู่ในเขตอำเภอเมืองค่ะ ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ แถวแถวนี้เขาจะเรียกว่าบางสีเมือง ใต้สะพานเขาก็จะวาดรูป เต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นผลไม้ขนมหวาน ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดนนทบุรีอะค่ะ บริเวณรอบๆค่ะ ก็จะมีที่นั่งทุกที่นั่งเขาก็จะวาดรูปหมดเลย เป็นสะพานฝั่งถนนราชพฤกษ์นะคะ ไม่ใช่ฝั่งนนทบุรีฝั่งโน้น ไม่ใช่ฝั่งเมือง มีสามล้อ มีหอนาฬิกา แล้วก็มีที่ว่าการอำเภอหลังเก่าที่อยู่ตรงท่าน้ำนนท์นะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งที่เขาทำเป็นรูปสามมิติด้วย จะเป็นเนี่ยผลไม้เมืองนนท์ เครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ด มีสวนสมเด็จย่าด้วย พี่เพนยังไม่เคยไปเลย สวนสมเด็จย่านนทบุรี มีแม่ค้าขายผลไม้ กระท้อนทุเรียนเมืองนนท์ชื่อดังมากเลยนะคะ ต้องพาเพื่อนมาช่วยถ่ายรูปด้วยค่ะ เพราะว่ามันรูปสามมิติเราไม่สามารถตั้งกล้องถ่ายได้ ต้องให้เพื่อนช่วยถ่ายให้ เพราะมันต้องจับมุม แล้วก็จะมี นี่ เห็นไหมคะ ที่นั่งที่เขาวาดเป็นรูป น้องแมวกับปลาทู แต่ไม่รู้จะถ่ายสามมิติยังไงเนี่ย ดูไม่ออก น่าจะรูปธรรมดา ก็จะวาดแบบให้ถ่ายได้เป็นรูปสามมิติอะค่ะ อันนี้เป็นกบ ลักษณะการวาดเนี่ย วาดบนแท่นแล้วก็มีพื้นที่ลงไปอย่างนี้ เวลาถ่ายให้เป็นกบ เดี๋ยวพี่เพนถ่ายให้ดูนะคะ นี่ ก็จะเป็นสามมิติแบบนี้ เราก็ไปทำท่าจูบกับกบก็ได้ เหมือนปลากระโดดจากแม่น้ำไหม ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เออ ก็เหมือนอยู่นะคะ ดู เหมือนปลากระโดดออกมาจากน้ำ หามุมไม่ได้นะ หามุมให้เป็นสามมิติงง อ๋อ น่าจะอย่างนี้ค่ะ นี่ มุมสามมิติ ทุเรียนนนทบุรี เขาว่าวาดอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถถ่ายให้เป็นสามมิติ เหมือนมันอยู่ในตะกร้า ปักหมุดแอนนนทบุรีค่ะ จระเข้ค่ะ จะงับมือพี่เพนแล้ว ขนมหวานชื่อดังตลาดเมืองนนท์ค่ะ หาทานได้ที่เกาะเกร็ด แล้วก็ตลาดตรงท่าน้ำนนท์ค่ะ เยอะมาก ประเพณีเล่นน้ำสงกรานต์ของชาวมอญจังหวัดนนทบุรีค่ะ นี่ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดนนทบุรี หลังเก่าที่อยู่ตรงท่าน้ำนนท์นะคะ อันนี้ทุเรียนเมืองนนท์ ทุเรียนเมืองนนท์ อันนี้หอนาฬิกาก็ตรงท่าน้ำนนท์เหมือนกัน อันนี้รูปตกปลาจะเป็นรูปสามมิตินะคะ นี่ตลาดน้ำวัดตะเคียน ก็อยู่เส้นนครอินทร์ ตลาดน้ำวัดตะเคียน เดี๋ยวว่างๆพี่เพนพาไป เส้นนครอินทร์ติดกับไอ้อะไรอะ ถนนกาญจนาภิเษกอะค่ะ อันนี้เครื่องปั้นดินเผา น่าจะเป็นที่เกาะเกร็ด อันนี้ปักหมุดนนทบุรี เป็นเนี่ยจระเข้ เรือข้ามฟากไปเจดีย์ ที่เกาะเกร็ด สามล้อถีบก็จะอยู่ท่าน้ำนนท์ ปลาดุกกับปลาตะโก ปลาตะโกนี่มีก้างข้างในไหมคะ
มีครับ
ที่เหมือนปลา
ตะเพียนนะ
อ๋อ เหมือนปลาตะเพียนเลย
คล้ายๆกัน แต่ก้างมันน้อยกว่ามันไม่เหมือนตะเพียน
ก้างเยอะ ใกล้ๆสะพานมีเจ้าพ่อศาลหลักเมืองด้วยค่ะ เจ้าแม่ทับทิม พระเสื้อเมือง พระพ่อหลักเมือง พระสงฆ์เมือง เจ้าพ่อแสงมณี สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ค่ะ เป็นแบบนี้ ด้านล่างก็มี พี่เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติชมพี่เพนได้นะคะ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ